Container Showcase รีวิวตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปแบบกั้นห้องภายใน สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับมาดูตู้ประกอบใหม่กันครับที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ครับ ตัวตู้ใบนี้ทางลูกค้าสั่งเป็นสเปคแบบกั้นห้องภายในแล้วมีห้องเล็กภายใน แล้วมีรายละเอียดของตัวตู้ด้านอื่นๆเดี๋ยวผมพามาชมกันเลยครับ โครงสร้างทั้งหมดครับของตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองจุดห้าศูนย์ เมตร โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กมกพ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Krypton อย่างที่เห็นในภาพโครงสร้างเป็นสีน้ำเงินครับ ตัวผนังและหลังคาของตัวตู้เป็นฉนวนกันความร้อน Showcase Isowall ซึ่งแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กด้านบนแผ่นเหล็กด้านล่างและตรงกลางจะมีฉนวนอัดติดเข้าไปในผิวเหล็กทั้งสองด้านก็คือเป็นโพลียูริเทนเอ่อโทษทีครับโพลีสไตรีนโฟม นะครับเป็น พี เอฟ โฟมครับก็คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้นั่นคือคุณสมบัติของฉนวนกันความร้อนซึ่งเป็นในส่วนของผนังและหลังคาของตู้ใบนี้ครับ ด้านหน้าครับด้านหกเมตรครับ ลูกค้าสั่งเป็นประตูบานเปิดนะครับขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตรจำนวนสองชุดครับจะเห็นได้ว่ามีสองชุดพร้อมลูกบิดของเยลและก็ stop door ให้เรียบร้อยครับกันศาสตร์ครบครับ นี่นะครับก็มีสองประตูนะครับ นี่คือด้านหกเมตรด้านหน้าส่วนด้านซ้ายมือจะเป็น ด้านที่มีพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดแปดนิ้วแบบมีฝาครอบอันนี้คือด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตรครับ ส่วนด้านหลังครับ จะมีตำแหน่งของจุดต่อไฟภายนอก power plug แบบกันน้ำตัวผู้ตัวเมีย สำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสายกาวและแท่งกาวครับ ด้านหลังครับหกเมตรอีกหนึ่งฝั่งจะเป็นชุดของตัว หน้าต่างบานเลื่อนกรอบอลูมิเนียมขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบสูงหนึ่งเมตรและมีช่องรับส่งเอกสารนี่นะครับอย่างที่เห็นครับ เลื่อนซ้ายขวาได้นะครับช่องด้านล่างด้านบนเป็นบานฟิกหนึ่งชุดครับส่วนด้านสามเมตรอีกหนึ่งฝั่งของตัวตู้ จะเป็นกระจกบานฟิกครับขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรเหมือนกันครับตัวนี้นะครับเป็นบานฟิกให้มีการสาดให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ นี่คือภายนอกของตัวตู้ครับ ยกย้ายได้นะครับมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวนสี่หูสี่มุมสี่ด้านครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ในห้องแรกครับซึ่งเป็นห้องใหญ่ครับ จะถูกแบ่งออกมาอยู่ที่ประมาณสามเมตรครับเดินเข้ามาจากทางเข้าจะมีสวิตช์ปิดเปิดของ Panasonic ปลั๊กคู่กาว Panasonic สายไฟเดินในท่อยาสกิแล้วก็จะมีหลอด แอล อี ดี ของ Philips จำนวนสองหลอดครับ สวิตช์ไฟปิดเปิดได้ตามปกติครับ ปลั๊กคู่กาวในตู้นี้จะมีให้ทั้งหมดในห้องนี้ก่อนนะครับจะมีให้สามชุดครับด้านซ้ายด้านขวาไกลและตรงทางเข้าอีกหนึ่งชุดครับ นี่คือหลอดไฟนี่คือกระจกช่องรับส่งเอกสารนะครับพูดง่ายๆบานฟิกด้านบนแล้วก็ช่องรับส่งเอกสารด้านล่างก็เลือกสลับได้ครับตัวนี้ อ่านี่นะครับ อันนี้จะเป็นบานฟิกครับ เรียบร้อยครับพื้นทั้งตู้จะเป็นโครงสร้างเหล็กถักเสร็จจะปูด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิลและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา สอง มิลพร้อมคิ้วพลาสติกรอบตู้ครับบัวยางนะครับตัวนี้ แล้วก็มาดูที่ตัวห้องอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้จะเป็นห้องเล็กๆ mini mini room เลยนะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ค่อนข้างเล็กนะครับประมาณหนึ่งเมตร ก็เปิดเข้าไปครับ อ่าจะมีระบบไฟฟ้าให้นะครับมีสวิตช์ปิดเปิดให้หลอดไฟก็ Philips เหมือนกันครับ นี่นะครับนี่เป็นห้องอีกหนึ่งห้องครับ ซึ่งแบ่งอยู่ตรงกลางตู้พอดีแล้วก็บวกมา มีลูกบิดให้มี stop door ให้เรียบร้อยครับ นี่คือห้องที่ผมเดินเข้ามาจากฝั่งนู้นนะครับแล้วก็มาอีกหนึ่งห้องครับตัวนี้จะเป็นห้อง main room นะครับก็คือมี ตู้ควบคุมซึ่งต่อจาก power plug เมื่อสักครู่นะครับมี circuit ให้เรียบร้อยมี circuit ครบแล้วก็ได้ลงมาเป็นปลั๊กคู่กาวตรงนี้หนึ่งชุดแล้วก็ปลั๊กคู่กาวด้านประตูทางเข้าซึ่งเป็นอีกประตูหนึ่งครับที่เรามองเห็นด้านหน้านี่ครับเปิดออกไปนะฮะนี่หนึ่งชุดสวิตช์ปิดเปิดครับซึ่งควบคุมหลอดไฟ และพัดลมดูดอากาศครับ นี่นะครับพื้นเหมือนกันครับสมาร์ทบอร์ดกระเบื้องยางลายไม้ครับ ก็จะเป็นห้องอีกหนึ่งห้องนะครับ อ่าคือตัวนี้ทางลูกค้าดีไซน์มาค่อนข้างสวยครับตัวนี้จะบอกว่ากั้นห้องได้ match มากครับเป็นห้องทำงานได้ห้องเก็บเซิร์ฟเวอร์ได้ห้องพักได้ครับตัวนี้ คือตู้นี้มีส่วนกันความร้อนอยู่แล้วทั้งผนังและหลังคาทำให้ตัวตู้เย็นแล้วก็เหมาะสำหรับใช้ outdoor ได้ครับ อ่านี่คือ รายละเอียดภายในตัวตู้ใบนี้ที่แบ่งห้องกันชัดเจนครับเดี๋ยวผมมาดูอีกหนึ่งรอบครับ อันนี้สำหรับห้อง อีกหนึ่งห้องครับ ประตูทางออกมีสองครับหน้าต่างมีสองครับระบบไฟฟ้ามีให้ครับอันนี้เป็นห้องใหญ่ครับ โอเคนี่คือภายในทั้งหมดของตัวตู้ครับ เดี๋ยวผมลองเปิดประตูอีกหนึ่งฝั่งให้ดูนะฮะเวลาเปิดมา นี่ครับประตูก็เปิดได้สองฝั่งมีการกระแทกอะไรให้เรียบร้อยครับ โอเคตู้ใบนี้นะครับหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ โอ เอ ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม หากลูกค้าท่านใดที่อยากติดต่อนะครับ ทางทาง Facebook หรือทาง YouTube ก็ได้นะครับติดต่อมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ด้านล่างทั้งหมดนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตู้สำเร็จรูปเตรียมจัดส่งที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับขอบคุณครับ